Z T V.
ตอนนี้เอ๊ะอยู่ที่เพลินแซบคาเฟ่ต้องบอกว่าที่นี่นะคะเขาโดดเด่นเรื่องของอาหารที่มีรสชาติจัดจ้านเป็นแบบไทยอีสาน แล้วที่สำคัญนะคะ บรรยากาศค่ะคุณผู้ชมเป็นสวนที่มีความร่มรื่นมากๆ อาหารไทยอีสานของเขาจะรสชาติจัดจ้านขนาดไหน ต้องลองมาชิมทั้งหมดวางอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมล้างมือให้สะอาดทุกครั้งด้วยนะคะ ประเดิมด้วยอย่างแรกเป็นสลัดคอหมูย่าง อันนี้นะคะคุณผู้ชมเขาบอกมีความพิเศษตรงน้ำสลัดค่ะ เพราะว่าน้ำสลัดเขาจะมีความแซ่บมีความเผ็ดร้อนสมกับชื่อร้านมาลองชิมเลยค่ะ น้ำสลัดเขา มันเป็นน้ำสลัดคล้ายๆยำอะค่ะ มีความแบบครีม แต่ก็มีรสชาติที่จัดจ้าน เอว่าเมนูนี้นะคะ ถูกปากคนไทยแน่นอน เพราะว่านอกจากผักจะสดหมูจะกลมกล่อมแล้ว น้ำสลัดยังแซ่บมากๆเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยเมนูแบบตำๆบ้างนะคะ นั่นก็คือตำซั่วค่ะ อันนี้เขาจะเป็นตำซั่วที่ใส่หมูยอกับแคบหมูนะคะ แซ่บถึงใจมากค่ะคุณผู้ชม เมนูนี้นะคะ อร่อยตรงมีความกรุบกรอบของแคบหมูนะคะ แล้วก็หมูยอเขาก็อร่อยมากๆเมนูอย่างต่อมาค่ะ เป็นหมูตกครกค่ะ นั่นก็คือคล้ายๆส้มตำค่ะคุณผู้ชม แต่ใช้หมูแทนมะละกอนั่นเอง อร่อยไปอีกแบบค่ะคุณผู้ชม เป็นส้มตำที่ไม่ใส่มะละกอ แต่ความที่หมูเขานุ่มมาก รสชาติจัดจ้านกำลังดีเลยล่ะค่ะ ไปต่อกันด้วยอีกหนึ่งเมนูแซ่บค่ะ เป็นยำขนมจีนปลาทูทอดค่ะ ความพิเศษของเมนูนี้คือใส่หอมเจียวด้วย ฉ่ำมากค่ะคุณผู้ชมปลาทูเขาแบบชิ้นโตๆเลยค่ะทำให้เมนูนี้นะคะ เอว่าคุณผู้ชมชาวไทยเนี่ยชอบแน่นอนค่ะ ปิดท้ายกันด้วยเมนู signature ของที่นี่นั่นคือแกงส้มไหลบัวค่ะ ต้องทานกับข้าวสวยร้อนๆถึงจะฟินที่สุดนะคะ ไหลบัวเขากรุบกรอบมากค่ะคุณผู้ชม แล้วก็กุ้งนี่คือไซส์ใหญ่มีความหวาน เอ๊ะว่าเมนูนี้นะคะ ถึงจะมีความจัดจ้านแต่มันเป็นจัดจ้านที่มันกลมกล่อมค่ะ ทุกรสมันเข้ากันมากๆเลยล่ะค่ะ คุณผู้ชมที่ชอบทานอาหารอร่อยๆ ภายใต้บรรยากาศที่ร่มรื่นต้องห้ามพลาดที่นี่เลยนะคะ เพลินแซบคาเฟ่ การเดินทางก็หาไม่ยากค่ะ ให้คุณผู้ชมวิ่งมาที่เส้นชัยพฤกษ์มุ่งหน้าไปไซน้อย แล้วเลี้ยวขวาใต้สะพานแรกที่เจอ ตรงเข้าซอยมาเพียงแค่ สี่ร้อย เมตร ก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน ZTV ยังมีมารออัปเดตกันอีกมากมาย เดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ